ภาพลักษณ์ที่ชัดเจนอะมันบ่งบอกถึงความสำเร็จของเราได้ หลายคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เห็นจำเป็นเลยอะก็หลายๆคนที่เขาประสบความสำเร็จแล้วเขาร่ำรวยเนี่ยเขาก็ไม่เห็นจะต้องมีภาพลักษณ์เลย วันนี้เราสังเกตหรือเปล่าว่าทำไมคนบางคนน่ะเขาสำเร็จเร็วมากเลยอะ ในขณะที่หลายๆคนนะเขาวนไปวนมากับเส้นทางเดิมๆอยู่นั่นบางทีแล้วการที่เราประสบความสำเร็จได้ดีและรวดเร็วอะมันไม่ใช่เพียงแค่เราเก่งหรือว่าเราเฮงหรือเรารู้ว่าเราควรจะทำยังไงเท่านั้นนะแต่สิ่งที่สำคัญเลยอะคือการที่เราอะมีภาพลักษณ์ที่ชัดเจนภาพลักษณ์ที่ชัดเจนอะมันบ่งบอกถึงความสำเร็จของเราได้หลายคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เห็นจำเป็นเลยอะก็หลายๆคนที่เขาประสบความสำเร็จแล้วเขาร่ำรวยเนี่ยเขาก็ไม่เห็นจะต้องมีภาพลักษณ์เลยยังไม่เห็นต้องลุกขึ้นมาแต่งตัวหล่อๆเลยอย่างสตีฟ จ็อบส์อย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์หรือว่ามาร์ค ซักเกอร์เบิร์กแบบเนี้ยเขาก็แต่งตัวธรรมดาธรรมดาแต่สิ่งหนึ่งอะที่เราไม่รู้คือภายใต้ความธรรมดานั้นน่ะเขาคิดมาแล้วเขาคิดมาดีแล้วอะคือวันนี้การที่เราจะออกมาได้อย่างชัดเจนจริงๆเนี่ยมันทำให้คนน่ะมองเห็นเราแล้วรู้สึกชัดด้วยไม่มีคนที่ประสบความสำเร็จคนไหนนะที่ประสบความสำเร็จมาด้วยภาพลักษณ์ที่สับสนวันนี้เวลาที่เรามองใครอะแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามองเขาอะเรายังรู้สึกสับสนอยู่เลยอะว่าภาพลักษณ์ที่แท้จริงของเขาอะเป็นยังไงกันแน่มันก็คงไม่ใช่แล้วอะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดอะคือการที่เราอะมีภาพลักษณ์ที่ชัดเจนมันทำให้เราอะประสบความสำเร็จได้ดีและรวดเร็วแล้วเวลาที่ภาพลักษณ์เราชัดเจนอะก็ไม่ได้แปลว่าโอ้โหเราจะต้องใส่ brandname หรือว่าโอ้โหเราจะต้องออกมาแบบเดินพรมแดงทุกวันทุกวันน่ะเราจะทำยังไงที่ให้ภาพลักษณ์เราชัดเจนข้อแรกเลยนะคะเป็นตัวของตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุดคือ you are the best version of yourself อะวันนี้การที่เราเป็นตัวของตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุดอะเราจะรู้เลยว่า ก็แค่เป็นตัวของตัวเองอะไม่เห็นจะต้องมโนเลยอะว่าเราเป็นใครไม่เห็นจะต้องอยากเป็นแบบนั้นอยากเป็นแบบนี้อะถ้าเราเป็นตัวของตัวเองในเวอร์ชันที่เป็นเราจริงๆที่ดีที่สุดในแบบของเราจริงๆอะ เราจะเห็นเลยว่าการที่เรารู้ว่าจุดเด่นของตัวเองคืออะไรอะแล้วดึงจุดเด่นของตัวเองออกมา เพื่อกลบจุดด้อยอะ มันช่วยทำให้เราอะทำให้เราชัดเจนนะแล้วมันทำให้เราอะภาคภูมิใจในตัวเองด้วยเพราะการที่เราเป็นตัวของตัวเองอะแปลว่าเราอะภาคภูมิใจในตัวเองเนี่ยแหละ แล้วที่สำคัญเลยอะเรารู้ว่าเราคือใครเราเป็นยังไงอะโดยที่เราไม่มโนอะเราดึงจุดเด่นของตัวเองออกมาให้มันเจิดจรัสเปล่งประกายแล้วเราก็ work on กับจุดด้อยของเราต่างๆอะเราจะเห็นเลยว่าแค่ดึงจุดเด่นของตัวเองออกมานะแล้ว work on กับสิ่งเหล่านี้มันก็ทำให้จุดด้อยต่างๆของเราอะมันไม่ได้ถูกฉายแวว แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะหลงลืมไปถ้าเราจะภูมิใจกับตัวเองอะเราก็ภูมิใจกับทั้งข้อดีของตัวเองแล้วก็ข้อด้อยของตัวเองด้วยอะการที่เราจะมีภาพลักษณ์ที่ดูดีและชัดเจนที่สุดอะคือการที่เราอะภาคภูมิใจในตัวเองด้วยยิ่งเรารู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองมากเท่าไหร่นะ ตัวเราอะยิ่งอ่อนน้อมมากขึ้นเท่านั้นน่ะหลายคนจะรู้สึกว่าภาคภูมิใจในตัวเองอะมันทำให้เราจะมีอีโก้สูงหรือเปล่านะมันจะทำให้เราดู หยิ่งยโสหรือว่าดูแบบนั้นไหมเนี่ยไม่ใช่นะ เวลาที่เราภาคภูมิใจในตัวเองอะเราจะรู้เลยว่ามันไม่ได้ทำให้เราดูหยิ่งยโสไป หรือไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่ามันจะไปล้ำหน้าคนอื่นแบบเนี้ยแต่การที่เราภาคภูมิใจในตัวเองอะคือการที่เราอะเห็นค่าของตัวเองอย่างชัดเจนจริงๆ ภาคภูมิใจในตัวเอง เพราะนี่คือตัวของเรานะเป็นสิ่งที่ดีสุดแล้ว แล้วข้อที่3อะที่สำคัญเลยก็คือการที่เรารู้จักตัวเองมากพอเราหาตัวเองให้เจอ จุดที่สำคัญของเราอยู่ตรงไหน จุดเด่นของเราอยู่ตรงไหน อะไรที่มันใช่ อะไรที่มันไม่ใช่ พอเราเข้าใจจุดเด่นของตัวเอง เราเข้าใจว่าเนี่ยคือจุดสำคัญของตัวเองแล้วอะเนี่ยมันคือตัวฉันที่ฉันเองยังภาคภูมิใจในตัวเองเลย นี่มันคือตัวฉันที่ฉันน่ะเป็นตัวของตัวเองจริงๆอย่าง 100% เลยอะ แล้วมันก็จะส่งผลมาถึงข้อ4ค่ะ ก็คือความมั่นใจในตัวเอง วันนี้คนที่มั่นใจอะไม่มีใครหรอกนะที่มั่นใจในตัวเองจนเกินไป ถ้าเรามั่นใจตัวเองจนเกินไป จนมันไปล้ำหน้าคนอื่นน่ะ มันก็คงไม่ใช่ปะ แต่การที่เรามั่นใจในตัวเองอะคือการที่เราภาคภูมิใจในคุณค่าของเรา แล้วเราก็ลุกขึ้นมาเจิดจรัสเปล่งประกายอะทำสิ่งต่างๆได้อย่างดี ทำสิ่งต่างๆได้อย่างมั่นใจอะและข้อที่5 ข้อสุดท้ายเลยก็คือการที่เราค้นพบสไตล์ของเราให้เจอ เป็นคน sporty คือแต่งตัวแบบนักกีฬา หรือว่าเราจะเป็นแนวแบบโรแมนติกฟุ้งฟิ้งเอาให้แน่ เพราะเวลาที่เราเข้าใจและรู้จักสไตล์ของตัวเองจริงๆแล้วอะมันจะทำให้ตัวเราอะชัดขึ้นเปล่งประกายมากขึ้นแล้วก็ดูเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นจริงๆ ลองเอาสิ่งเหล่านี้ไปปรับใช้ดูนะ แล้วเราจะรู้เลยว่าการเป็นตัวเองอะมันดีที่สุดแล้ว ใช้ดูแล้วก็เอามาแชร์กันด้วยนะคะ ศีลเสมอแล้วเจอกัน เอ ApailuckTan